อ่ะอันต่อมาเลยคือเป็นขั้นตอนที่สองครับ ขั้นตอนที่สองคือการเลือกตลาด จะทำให้เอ่อเลือกตลาดยังไงทำให้เราสามารถขายคอร์สออนไลน์ได้ ถ้าเกิดเราทุกคนเคยขายสินค้าเอ่อออนไลน์มาก่อนหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินทฤษฎีนี้นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีอยู่ด้วยกันสามตลาดหลัก สามตลาดหลักที่เป็นตลาด เป็นตลาดใหญ่ๆที่ทุกคนเนี่ย จะต้อง เขาเรียกว่าอะไร เป็นตลาดใหญ่ๆที่ทุกคนต้องรู้จัก เพราะว่าตลาดสามตลาดเนี้ยมันเป็นตลาดที่ทำเงิน เอาอะไรมาขายเนี่ยก็สามารถขายได้ ตัวอย่างเช่นนะครับ ในเรื่องของ ความมั่งคั่ง อ่า ความมั่งคั่ง อันแรกคือความมั่งคั่ง อันที่สองคือ สุขภาพ อันที่สามครับ คือในส่วนของ ความสัมพันธ์ อันนี้คือสามตลาดหลักใหญ่ๆที่ทุกคนใช้จ่ายกันอยู่ในปัจจุบัน ลองไปสังเกตตัวเองครับว่าเวลาที่เราซื้อเครื่องออกกำลังกายสักเครื่องหนึ่งเราคาดหวังอะไร เราคาดหวังว่าสุขภาพมันจะดีขึ้นถูกไหมครับ หุ่นดีขึ้น เพื่ออะไรก็แล้วแต่ เราไปเอ่อเราไปเรียนเพิ่มเติมเนี่ย เราไปหาวิธีหารายได้เพิ่มเติมเนี่ยเพื่ออะไรครับ เพื่อที่เราจะได้มีความมั่งคั่งมากยิ่งขึ้นถูกไหมครับ เราไป เอ่อลงทุนลงทุนไปสัมมนา ลงทุนไปทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยที่เราเสียเงินไปเนี่ยเพื่ออะไรเพื่อไปสร้างความสัมพันธ์ไปสร้าง connection กับคนอื่นๆถูกไหมครับเนี่ยครับนี่คือตลาดใหญ่ๆที่ทุกคนเนี่ย เอ่อเล่นกันอยู่จับจ่ายใช้สอยกันอยู่และถ้าเกิดเราทำคอร์สออนไลน์เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ทั้ง ความมั่งคั่ง เอ่อสุขภาพแล้วก็ความสัมพันธ์เนี่ย โอกาสที่มันจะขายได้เนี่ยมันก็จะมีมากขึ้น จากนั้นครับ พอเรารู้ตลาดใหญ่แล้วเนี่ยเราจำเป็นต้อง ออกมาครับเราจำเป็นต้องเจาะให้มันลึกกว่านั้นครับเพราะว่าตลาดความมั่งคั่งเนี่ยมันใหญ่มากๆเราคนเดียวเนี่ยในฐานะคนตัวเล็กคนหนึ่งเนี่ยไม่สามารถที่จะ เขาเรียกว่าอะไรทำตลาดหรือว่าขายคนทั้งตลาดได้หมดดังนั้นเราจำเป็นต้องมาเจาะให้เฉพาะเจาะจงมากยิ่งขึ้นว่าเฮ้ยโอเคเราสนใจเกี่ยวกับเรื่องความมั่งคั่งเพราะเราช่วยให้คนมีความมั่งคั่งมากยิ่งขึ้นแต่เป็นความมั่งคั่งด้านไหนล่ะยกตัวอย่างนะครับ อ่าผมยกตัวอย่างให้ฟังว่ามันมี ความมั่งคั่งด้านไหนบ้างที่ ที่เรากำลังทำอยู่อันดับแรกครับอาจจะเป็นในเรื่องของ เอ่อธุรกิจเนาะอ่าอันนี้แน่นอน ธุรกิจเนี่ยยังไงก็ทำให้เรา ทำไมผมเขียนใหม่ ธุรกิจ ธุรกิจเนี่ยยังไงก็ทำให้เรามีความมั่งคั่งเพิ่มขึ้นแน่นอน อันที่สองครับอาจจะเป็น การลงทุนอ่าอันนี้ก็เช่นเดียวกัน ถ้าเกิดเรานำเงินไปลงทุนเนี่ย มันก็เป็นอีกหนึ่งสายที่สามารถทำให้เราเนี่ยมีความมั่งคั่งมากยิ่งขึ้น อันดับต่อมาอาจจะเป็นในเรื่องของ เอ่อขายของ ขายของ ออนไลน์แล้วกันครับอ่ะขายของออนไลน์อ่ะถ้าเกิดเราอยู่ในยุคนี้เนี่ย การขายของออนไลน์ ก็เป็นหนึ่งทางที่ทำให้เราเนี่ย มีความมั่งคั่งมากยิ่งขึ้นถูกไหมครับ อันดับต่อมาอาจจะเป็นในเรื่องของ ฟรีแลนซ์ เอาเขียนภาษาไทยดีกว่านะครับ ฟรีแลนซ์ เฮ้ย ถ้าเกิดว่า เราทำงานประจำอย่างเดียวเนี่ยเรารู้สึกว่า มันมีเงินไม่พออีกหนึ่งอาชีพที่เรานิยมทำกันหลายๆคนนิยมทำกันก็คือการเป็นฟรีแลนซ์ถูกไหมครับซึ่งมันก็สามารถเพิ่มรายได้เพิ่มความมั่งคั่งให้กับเราได้ทีนี้ครับพอเรารู้พอเรากระจายของ กระจายตัวความมั่งคั่งตรงเนี้ย แตกออกมาแล้วเนี่ยว่า มันไม่ได้มีแค่หนึ่งเส้นทางนะ ที่ทำให้มั่งคั่งขึ้นได้มันยังมีอีกด้วยกันสี่ตัว ที่สามารถสร้างความมั่งคั่งเพิ่มขึ้นได้แต่เท่านั้นยังไม่พอครับเราต้องเจาะ ให้ตลาดเนี่ยมันเล็กลงไปอีกเพื่อที่ว่าเราจะได้สามารถทำตลาดได้จะได้สามารถทำคอร์สออนไลน์ได้อย่างเช่นว่าในตลาดเนี้ย สิ่งที่เรียกว่า niche market เนี่ยคือการหาตลาดเฉพาะของตัวเองครับ อย่างของผมเนี่ยยกตัวอย่างนะครับว่าในในสี่ข้อเนี้ยเรารู้ว่าความมั่งคั่งมีอะไรบ้างแล้ว สิ่งที่เราเลือกเนี่ยเป็นในหมวดหมู่ของการลงทุนแล้วกันอ่าเรามีประสบการณ์ในการลงทุนมาก่อน แต่ว่าในการลงทุนอ่ะ มันก็ยังแบ่งออกเป็นอีกหลายอย่างถูกไหมครับ แบ่งออกเป็นอะไรบ้างอ่าผมยกตัวอย่างให้ดูนะ อันแรกครับ การลงทุนในหุ้น อันนี้ทุกคนก็ น่าจะคุ้นเคยกันดีเคยเห็นกันอยู่ทั่วไปว่าเฮ้ยมันมีการลงทุนในหุ้นอยู่นะซึ่งการลงทุนในหุ้นเนี่ยมันก็อยู่ในหมวดหมู่ของการลงทุน อันต่อมาก็คือ การลงทุนในอสังหาครับ อ่ะถูกไหมครับ พอเราพูดถึงการลงทุนเนี่ยอีกหนึ่งการลงทุนที่ทุกคนอาจจะเคยได้ยินหรือคุ้นหูคุ้นตาเนี่ยก็คือการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ หรือว่าอันที่สามครับ การลงทุนใน สตาร์ทอัพ อันนี้อาจจะไกลตัวไปหน่อยแต่ว่าเราก็รู้ถูกไหมครับว่าโลกเราทุกวันนี้มันมีสิ่งที่เรียกว่าสตาร์ทอัพอยู่แล้วถ้าเกิดว่าเราเอาเงินไปลงกับสตาร์ทอัพที่มันดีเนี่ยโอกาสที่ มันจะเออเขาเรียกว่าอะไรเติบโตเป็นหลายๆเท่าเนี่ยมันก็มีอยู่ถ้าเกิดเรามีความรู้ตรงนี้ก็สามารถนำมาทำเป็นเอ่อคอร์สออนไลน์ได้เช่นเดียวกันและอันที่สี่ครับ การลงทุนในธุรกิจ อ่ะ พอเรามีเงินทุนจำนวนหนึ่งศึกษาด้านการลงทุนแน่นอนว่า เขาเรียกว่าตลาดหนึ่งตลาดอ่ะมันไม่ได้มีแค่ธุรกิจเดียวถูกไหมครับมันประกอบไปด้วยคู่แข่งเบอร์หนึ่งสองสามสี่ห้าซึ่งถ้าเกิดเราเข้าใจธุรกิจเหล่านี้เนี่ย และเราเห็นโอกาสเราสามารถเอาเงินที่เรามีเนี่ยไปลงทุนในธุรกิจเหล่านั้นได้เช่นเดียวกันเห็นไหมครับแม้ว่าจะเป็นการลงทุนเหมือนกันนะ อันนี้คือการลงทุนเหมือนกัน แต่พอเราแยกออกมาเนี่ยมันก็จะมีการลงทุนในหุ้นลงทุนอสังหาลงทุนสตาร์ทอัพและการลงทุนในธุรกิจเลยลองดูครับว่าความรู้ที่เรามีเนี่ยมันไปอยู่ตรงไหน ลงทุนในหุ้นไหม ลงทุนในอสังอสังหาไหมลงทุนในสตาร์ทอัพไหมหรือว่าลงทุนในธุรกิจหรือเปล่า ทีนี้ครับพอเรารู้ตลาดแล้วรู้ว่าเฮ้ยตลาดของเราเนี่ยมันคือตลาดไหนเราก็จะมาสู่ขั้นตอนที่สามครับคือกำหนดปัญหาและผลลัพธ์ที่ลูกค้าต้องการจำได้ไหมครับว่า สองสิ่งเนาะที่ทำให้คนเนี่ยยินดีจ่ายเงินเพื่อซื้อสินค้าและบริการก็คืออันแรก เขาต้องการออกจากปัญหาถูกไหมครับเขาต้องการออกจากปัญหาที่เขาติดอยู่เขาต้องการหนีจากจุดนี้ไปอันดับที่สองคือเขาต้องการมาจุดนี้ครับ คือผลลัพธ์อะไรบางอย่างที่เขาต้องการที่เขาอยากได้เขาถึงยินดีที่จะจ่ายเงินเพื่อซื้อสินค้าและบริการนั้นคอร์สออนไลน์เนี่ยก็เช่นเดียวกัน อย่างตัวอย่างนะครับแต่ผมเรียกเอ่อตัวอย่างเนาะ ผมลองหยิบในเรื่องของการลงทุนอสังหามาให้นะครับ สมมุติว่าเรื่องที่เราสอนเนี่ยมันเกี่ยวกับ การลงทุนเอ่อการลงทุนอสังหาเนาะ การลงทุนอสังหา ทีนี้ครับเราก็จะมาดูว่าเฮ้ย ปัญหา ของกลุ่มคนที่เขา ลงทุนในอสังเอ่ออสังหาริมทรัพย์เนี่ยคืออะไร เราอาจจะบอกว่ามันเป็น นะผมวาดภาพนิดนึงนะครับให้เห็นภาพชัดๆเนาะ ว่าอันนี้คือคนที่ต้องการ ออกจากปัญหา อันนี้คือผลลัพธ์ที่เขาต้องการเนาะ อ่าแบบนี้ ปัญหาของคนที่เอ่อเริ่มต้นลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ที่อยากออกคือ หนึ่ง เลือกทรัพย์ไม่เป็นอ่า หลายๆคนอาจจะอยากลงทุนในอสังหานะแต่ว่าไม่รู้ว่ามันควรจะเลือกทรัพย์ยังไงคอนโดควรเลือกแบบไหนบ้านควรเลือกแบบไหนเอ่อ ตึกแถวควรเลือกแบบไหนอันนั้นคือปัญหาข้อแรก หรืออาจจะเป็นในเรื่องของ ไม่รู้ต้องหาลูกค้ายังไง ไม่รู้ ต้องหา ลูกค้ายังไงอ่าหลายๆคนมีทรัพย์ดีอยู่แล้วหลายๆคนมีบ้านมีโรงแรมมีเอ่อที่ให้ปล่อยเช่าอยู่แล้วแต่ว่าเขาไม่รู้ว่าจะหาลูกค้า มาเช่ามาซื้อต่อเนี่ยได้ยังไงบ้างหรือบางคนอาจจะเป็นคือ ไม่รู้จะยื่นกู้ยังไง ยื่นกู้ยังไง ทำไมนะครับ ไม่รู้จะ กู้เงินยังไง โอเคหลายหลายๆคนมี มีทรัพย์ แต่ว่า เวลาเราไปยื่นกู้เนี่ย หลายๆครั้งเราอาจจะกู้ไม่ผ่านเนาะเราอาจจะพยายามกู้แล้วขอแบงค์นั้นขอแบงค์นี้ แต่ว่ามันกู้ไม่ผ่านเนี่ย เราก็อยากรู้ว่ามันมีวิธีไหนไหมที่คนอย่างเราอาจจะเป็นเอ่อไม่มีสลิปเงินเดือนเลยจะกู้ได้ไหมถ้าเงินเดือนน้อยจะกู้บ้านแบบนี้ได้ไหมเนี่ยนี่คือปัญหาที่ หลายๆคนอาจจะกำลังติดอยู่ แล้วผลลัพธ์ล่ะ ผลลัพธ์ปลายทางของ เอ่อของคนกลุ่มนี้ของคนที่ อยากลงทุนอสังหาเขาอยากได้มีอะไรบ้างครับ อันดับแรกเนาะผมว่าน่าจะเป็นทุกคนคือ มีทรัพย์ดีๆในมือ มีทรัพย์ดีๆในมือ คือหลายๆคนรู้แล้วว่าอ๋อถ้าจะลงทุนลงทุนในอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมันต้องมีทรัพย์ดีๆนะพอเรามีทรัพย์ดีๆเนี่ยเดี๋ยวลูกค้าจะเข้ามาหาเองอันนั้นจะเป็นเป้าหมายแรกเป็นผลลัพธ์แรกหรืออันที่สองเนี่ยอาจจะเป็นคือ มีลูกค้ามาขอซื้อไม่หยุด มีลูกค้ามา ขอซื้อไม่หยุด อ่ะ นึกภาพตามนะครับว่าถ้าเกิดเรามีทรัพย์สักตัวหนึ่งแล้วอยู่ๆเนี่ยก็มีลูกค้ามาขอเช่าขอซื้อขอเช่าขอซื้อเนี่ย ทุกๆทรัพย์ที่เรามีเนี่ยมันจะดีมากขนาดไหนอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในผลลัพธ์ที่ เอ่อนักลงทุนคนที่สนใจเรื่องการลงทุนอสังหาอสังหาริมทรัพย์หลายคนเนี่ยสนใจอยู่หรืออาจจะเป็นในเรื่องของการ เอ่อมี passive income อ่าหลายๆคนถ้าจะเกิดจะเข้ามาเนี่ย ต้องเคยได้ยินคำนี้ครับ passive income คืออยู่เฉยๆเงินก็มาหลายๆคนที่เข้ามาลงทุนตรงนี้เนี่ยก็อาจจะอยากทำยังไงก็ได้เอ่อ จะมีทรัพย์ดีหรือไม่ดีไม่รู้แหละแต่ขอให้มี passive income เข้ามาเดือนละหมื่นเดือนละหมื่นห้าเดือนละสองหมื่นอะไรก็แล้วแต่ซึ่งถ้าเกิดเราสามารถทำให้เขาออกจากปัญหาตรงนี้ได้เนี่ย ตรงเนี้ย แล้วนำเขาไปสู่ผลลัพธ์เหล่านี้ได้เนี่ย คอร์สออนไลน์ของเราครับยังไงมันก็ขายออกเนาะอันนี้คือการเลือกปัญหากับผลลัพธ์ของ การทำคอร์สออนไลน์ทีนี้ครับอันดับต่อมาคือข้อที่สี่ พอเรารู้ปัญหาเนาะ เรารู้ปัญหาแล้ว เราเอ่อมีผลลัพธ์ในใจแล้วอันดับต่อมาคือเราจำเป็นต้องบอกเส้นทางครับต้องกางเส้นทางให้ลูกค้าเขารู้ว่าเฮ้ยถ้าเกิดลูกค้าอยากออกจากปัญหาตรงนี้ ปัญหาแบบเนี้ยแล้วมาถึงผลลัพธ์นี้ได้เนี่ย เขาต้องทำอะไรบ้าง ทำ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าไม่ใช่อยู่ดีๆเนาะไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเนี่ยพอเขาอยากได้ผลลัพธ์นี้และเขาจะได้เลยไม่ใช่เขาจำเป็นต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อออกจากปัญหานั้นและเพื่อก้าวมาสู่ผลลัพธ์ที่เขาอยากได้เดี๋ยวผมลองยกภาพนี้มาให้ดูนะครับ เพื่อจะเห็นภาพมากขึ้นเนาะ เออ อ่ะ copy โอเค สมมุติประมาณนี้ครับ สมมุตินะครับว่าโอเคผมผมเลือกมาแล้วว่าปัญหาที่ผมอยากแก้จริงๆปัญหาที่ผม เอ่อแก้ได้จริงๆแล้วมีประสบการณ์จริงคือเรื่องเรื่องนี้ คือเรื่องของการ เลือกทรัพย์ นะสมมุตินะครับแล้วก็เป้าหมาย หรือว่าผลลัพธ์ที่ผมสามารถส่งมอบให้กับลูกค้าได้เนี่ยคือการมีทรัพย์ดีๆติดมือ ทีนี้ครับผมก็ต้องบอกลูกค้าให้ได้ว่า เฮ้ยไอ้ขั้นตอนอะ ขั้นตอนกว่าที่เขาจะเปลี่ยนจากคนที่ เอ่อ เลือกทรัพย์ไม่เป็นเลยเนี่ยมาถึงขั้นตอนของการเป็นคนที่มีทรัพย์ติดมือเนี่ย มันมีอะไรบ้าง อันดับแรกครับ step ที่หนึ่ง ทำอะไรบ้าง step ที่สอง ทำอะไรบ้าง และ step ที่สาม ทำอะไรบ้าง แบบนี้ครับเห็นภาพไหมครับว่าเอ่อภาพรวมคร่าวๆมันเป็นยังไงอย่างเช่นเฮ้ยอันดับแรกนะถ้าเกิดคุณอยากจะเปลี่ยนจากคนที่เลือกทรัพย์ไม่เป็นเลยเนี่ย ไปเป็นคนที่มีทรัพย์ดีในมือเนี่ยอันดับแรกคือต้องรู้เรื่องของทำเลก่อน รู้จัก เรื่องของ ทำเลก่อนอ่า เพราะอะไรทำไมถึงต้องเรียนรู้จักเรื่องนี้เราก็แชร์ประสบการณ์แชร์แนวทางของเราไป อันที่สองเนี่ยพอเรารู้จักเรื่องของทำเลแล้วครับ อันดับต่อมาคือรู้จักเรื่องของการสร้างมูลค่า ของการ สร้าง มูลค่าเอาแน่นอนพอเราเลือกทรัพย์มาแล้วเนี่ย เอ่อเขาก็จะมีตัวเปรียบเทียบว่าของเรากับของคนอื่นต่างกันยังไงถ้าเกิดเราสร้างมูลค่าเป็นเราก็อาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีในสายตาลูกค้า และนั่นจะทำให้เรามีทรัพย์ดีๆติดมือแล้วก็ลูกค้าเนี่ยจะซื้อจากเรามากยิ่งขึ้น อันดับต่อมาครับสมมุติว่ามันเป็นในเรื่องของการ เอ่อ ยื่นกู้ยังไงให้ผ่าน ยื่นกู้ยังไง ให้ผ่านอ่ะ มันคือ step ของการเอาทรัพย์นั้นเนี่ยมาอยู่ในมือเราให้ได้หลังจากที่เราเลือกไว้เสร็จแล้วเนี่ยเราต้องไปทำให้ทรัพย์นั้นน่ะมาอยู่ในมือก่อนพอเราผ่านสาม step เนี้ยผ่านสามขั้นตอนเนี้ย เรียบร้อยแล้ว มันจะทำให้เรามีทรัพย์ที่ดีติดมือนั่นเองเห็นภาพไหมครับนี่คือ step การวางเนื้อหาในการทำคอร์สออนไลน์ในแบบฉบับของผมพอพอพอเราวางแบบนี้เนี่ย คนที่เข้ามาเรียนเนี่ยเขาก็จะเข้ามาเรียนแล้วก็ทำตามทำตามทำตาม อะทำตามนี้ทำตามนี้ทำตามนี้จนเขากลายเป็นคนใหม่เป็นคนที่มีทรัพย์ที่ดีติดมือแบบนี้และเขาก็จะมารีวิวคอร์สเรามาบอกว่าเอ่อคอร์สเราดียังไงเรียนแล้วมันเห็นผลลัพธ์ยังไงบ้างเห็นภาพไหมครับในเรื่องอื่นๆก็เช่นเดียวกันถ้าเกิดเราเป็นในเรื่องของพูดภาษาอังกฤษก็ต้องบอก step ว่าถ้าเกิดจะเปลี่ยนจากคนที่ พูดไม่เป็นเลย กลายเป็นคนที่ พูดภาษาอังกฤษคล่อง เอ่อพูดภาษาคล่อง ต้องทำยังไงบ้าง step หนึ่งคืออะไร step สองคืออะไร step สามคืออะไรแบบนี้ครับผมอ่าอันนี้คือในส่วนของขั้นตอนที่สี่เนาะโอเคไหมครับตามทันเนาะ ถ้าตามไม่ทันบอกผมนะครับ อันดับต่อมาครับ พอเรา มีทุกอย่างแล้วเนี่ยเรารู้แล้วว่า คอร์สของเราเนี่ยคอร์สในเรื่องของสอนลงทุนอสังหาริมทรัพย์อันเนี้ย คอร์ส เอ่อ สอนมือใหม่ ลงทุนอสังหา เพื่อหาทรัพย์ดี อ่ะสมมติอันเนี้ยที่นี่นี่คือคอร์สเรา อัน